สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อเด็กชายแดเนียลพรหมทัศน์มาจากจังหวัดราชบุรีอายุ เก้า ปีครับ
โอ้โห
แดเนียลรอไม่เบาเลย
แดเนียลนี่ถามจริงอยู่ที่โรงเรียนมีสาวๆมากรี๊ดมั้งยัง
มีครับแต่ผมไม่ชอบครับ
อ่า
ไม่นะ ไม่นะไม่ชอบผู้หญิง
ยังครับยังไม่มีแฟนครับ
อ๋อ
อ๋อ นี่ หน้าอย่างนี้
แดเนียลลูกครึ่งอะไรลูก
แอฟริกาใต้แล้วก็ไทยครับ
มีพี่น้องไหมครับผม
มีน้องสาวครับ
หน้าตาดีเหมือนเราไหมครับ
เหมือนเหมือนครับ
อ่า
อ่านี่เขารู้ตัวนะเนี่ยว่าเขาหน้าตาดีนะอ่ะวันนี้มาในชุดนักบอลมาโชว์ทักษะนี่เล่นตำแหน่งอะไรลูก
ใช้ได้ใช้ได้
ประตูครับ
ไปไปเริ่มชอบฟุตบอลได้ยังไงลูก
อืม
ผมเริ่มชอบฟุตบอลเพราะพ่อผมเชียร์ครับ แล้วผมก็เลยมาเชียร์แต่เชียร์ทีมตรงข้ามครับ
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าไหนสิ
เอาเอาเอาถ้าอย่างนั้นเราเชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูครับ
อ่า
รสนิยมดี
โอ้โห โอ้โห
รสนิยมดีใช้ได้เลยแล้วคุณพ่อคุณพ่อชอบทีมอะไร
ลิเวอร์พูลครับ
เอ้ย
ความฝันสูงสุดหนูอยากเป็นอะไรลูกโตขึ้น
อยากเป็นประตูครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
เว้ย
สมมติว่าถ้าแมนยูไม่สนใจ แต่ว่าเฮ้ยมีแมวมองของลิเวอร์พูลเฮ้ยแดเนียลเจ๋งเว้ย ลิเวอร์พูลอยากให้ไปเป็นผู้รักษาประตูให้ไปไหมครับ
รอทีมอื่นครับ
โอ้ หนูมาวันนี้เวทีนี้ความฝันของหนูคืออะไรลูก
อยากเจอโจโจ้ครับ
โจโจ้คือใครเพื่อนเหรอลูก
โจโจ้คืออะไรครับ
เป็นสุนัขครับ
ยังไงลูกเขาหายไปเหรอคะหรือไง
พ่อต้องจำเป็นขายเพราะแม่ไม่สบาย คล้ายๆโรคพุ่มพวงชื่อว่าโรคแวกเนอร์สครับที่แม่หนูเป็นครับ
แล้วขายไปที่ไหนอะครับ
ที่ฟาร์มนครปฐมครับแต่ผมไม่รู้ชื่อครับ
แล้วตอนที่พ่อขายไปรู้สึกยังไงครับ
โอ้
เสียใจครับ
ทำไมทำไมเราถึงไม่ยืนยันว่าไม่ได้ อยากจะเก็บโจโจ้ไว้
เพราะต้องจำเป็นเพราะแม่ไม่สบายครับ
เนาะแล้ววันนี้ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นยังลูก
ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นเยอะเลยเหรอแสดงว่ามีพอมีโอกาสเอาเขากลับคืนมาปะหรือยัง
คือ มีคนอาจจะซื้อไปแล้วก็ได้ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นฟาร์มแล้วก็มีอาจจะซื้อต่อไปแล้ว
อ๋อ
สวัสดีครับแดเนียลครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับ
ผูกพันกับเขามาก รักเหมือนอะไรเจ้าโจโจ้เนี่ย
เหมือนเพื่อนแท้ครับ
รักเหมือนเพื่อนนะเขาเขาผูกพันกับโจโจ้มากแล้วก็ที่คุณพ่อไม่ได้ติดต่อเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เจอนะครับแต่ว่า คือเบอร์คุณพ่อเนี่ยมือถือหาย แล้วเบอร์ฟาร์มที่ว่าเนี่ยมันหายไปด้วยจึงทำให้ไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็ความฝันที่แดเนียลอยากได้เนี่ยต้องบอกว่าณเวลานี้เนี่ยซูเปอร์เทนก็ยังไม่สามารถตามหาโจโจ้ได้ ก็จะถือโอกาสในวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นเป็นความฝันในอนาคตว่าถ้าหากว่าใครชมรายการอยู่แล้วเห็นสุนัขตัวนี้ ขอภาพโจโจ้ด้วยครับเนี่ยครับ
โอ้น่ารัก
โจโจ้นะครับฟาร์มนครปฐมนะครับคือแดเนียลไม่ได้ต้องการคืนกลับมานะครับเพราะว่าตอนนี้เข้าใจว่าเจ้าของใหม่ก็คงจะผูกพันเหมือนกันคือถ้าท่านได้ซื้อหมามาหนึ่งตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับนี่คือเจ้าโจโจ้แดเนียลขอเพียงได้เจอซึ่งวันนี้เนี่ย ไม่มีโจโจ้มาในรายการนะลูกดังนั้นหนูอาจจะต้องนึกถึงความฝันอื่น ความฝันอื่นที่หนูอยากได้คืออะไรลูก
อยากได้รองเท้าวิ่งให้แม่ครับเพราะแม่ชอบวิ่งครับ
อืม
ทำไมอยากให้แม่วิ่งอะลูก
แม่ชอบวิ่งแม่เคยวิ่งมาราธอนครับ
โอ้ แต่คุณแม่ไม่สบายป่ะครับ
หายแล้วครับ
อ๋อหายแล้วอยากให้คุณแม่แข็งแรงขึ้น
ครับ
อยากได้รองเท้าคุณแม่ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือความฝันในวันนี้ครับ
ครับ
พร้อมไหมลูก
เอาให้ได้นะ
พร้อมครับ
ขอถุงมือให้น้องแดเนียลด้วยครับ ท่านคณะกรรมการครับ ที่ผ่านมาเราเคยมีผู้รักษาประตูมาที่ซูเปอร์เท็น แล้วก็เราทดสอบเขาด้วยภารกิจต่างๆวันนี้เราไม่มีเครื่องยิงลูกฟุตบอล แต่เรามีตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติไทย มาทดสอบเด็กคนนี้ครับ
ครับ
เขาก็คือ โค้ชชัยยงขำเปี่ยมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
วันนี้โค้ชจะต้องมาทดสอบเด็กคนนี้โค้ชครับไม่ต้องอ่อยเขามากเราอยากรู้เขาเก่งขนาดไหน
ครับ
เด็กคนนี้ดูทรงมัน
มันตรงตรงดีตรงดี
เดเนียลครับ
ตื่นเต้นไหมลูก
คนที่อยู่ข้างหน้าลูกเนี่ยครับนี่คืออนาคตที่หนูอยากเป็นนะลูกวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากได้ฝึกกับโค้ชนะครับ พร้อม
พร้อมครับ
เชิญครับ
ไอ้นั่นน่ะ โอ้ เขาล้มไม่กลัวเจ็บเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยบิน
ถึงขนาดปรบ
ลูกนี้สวยลูกนี้
อ่ะบิน
ถึงขนาดปรบมือเลยอ่ะถึงขนาดปรบมือเลย
สวยลูกนี้สวย
บิน
อ่ะ
คราวนี้ลูกกระดอนบ้างนะโอเค
โอ้โห
โอ้ย
ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว
super save super save
โอ้โห บิน
บินได้บินได้บินได้
บิน
โค้ชครับ ผมว่าต้องขอขอขอด่านต่อไปครับด่านนี้เอาเขาไม่อยู่ครับด่านต่อไปยังไงดีครับ
เขาเรียกว่า reaction
คือ
คือจะให้เขาหันหลัง
หันหลัง
นะพอได้ยินสัญญาณตบตบลูกบอล
ครับ
นะให้เขาพลิกมาแล้วผมจะเตะให้รับ Yeah โอเค
เออเอาดิ
โอ้ ลูกนี้มุมครับ
ถูก
ไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวลูกของมาแล้ว
โอ้โห
โอ้
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบทึ่งกับลีลาการเซฟเมื่อสักครู่ครับ เพราะโจทย์ต่อไปน้องแดเนียลจะทำให้ท่านผู้ชมต้องทึ่งกว่าเดิม กับการป้องกันลูกบอลหน้าตาประหลาดลูกนี้
โอ้ยไม่เคยเห็นน่ะ
นี่อันนั้นอันนั้น อันนั้นบอลหรือว่าจ่างครับ
เขาเรียกเขาเรียก reflex ก็คือบอลสำหรับฝึกปฏิกิริยาของของผู้รักษาประตูจะใช้กรณีที่สมมุติว่าบางที
ปฏิกิริยา อ๋อ
มี ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหรือกองหลังเรายืนอยู่ในเขตแล้วเขายิงอัดมาแล้วก็แล้วฉลับ
ฉลับ ฉลับอ๋อ
เปลี่ยนทิศทาง
แดเนียลครับยากหน่อยนะลูก โค้ชครับเชิญครับ นี่แหละครับ มันกระดอนครับมันกระดอนครับ
ใครจะรู้อยู่ดีๆกระดอนอ่ะ ตอนไหนอะไรเงี้ย
เอายากขึ้นอีกนิดหนึ่ง ดูนะไม่รู้ใบไหนนะ พร้อม
ลูกลูกลูก
โค้ชครับเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ต้องปรับปรุงอะไรครับถ้าอยากจะให้เขาเพิ่มเติม
คือ สำหรับวัยนี้นะเขาเรียกว่าปฏิกิริยาหรือความว่องไวเนี่ยถือว่าน่าจะเกินเด็ก
ครับ
นิดเดียวคือเรื่องของเขาเรียกว่า basic พื้นฐานเนี่ย
ครับ
ถ้าเด็กวัยนี้ฝึก basic ที่ถูกต้องฝึกให้เหมาะสมกับวัยนะฮะ เด็กไทยเนี่ยจะบางทีอย่างที่เขาฝันไว้นะว่าจะก้าวไปสู่แมนยู
ครับ
ไม่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะมีสิทธิ์กวินยังไปเบลเยียมได้แล้ว
ครับ
นะครับแต่ติดนิดเดียวว่าทำไมไม่ไปลิเวอร์พูล
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโค้ชเชียร์ทีม
ไม่บอก
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากครับโค้ชชยงขำเปี่ยมครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ การทดสอบเด็กคนนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ผมมี นักฟุตบอลตัวเป็นๆมาเตะบอลพิสูจน์เขาครับ เป็นทีมชาติไทย ในอนาคต
ครับ
อ๋อ
ไปพบกับว่าที่นักเตะทีมชาติไทยครับเชิญครับ
โอ้โห
ไอตัวนี้
สวัสดีลูก
น้องแน็กเจ้าหนูยอดนักสู้ นักฟุตบอลที่มีอายุน้อยที่สุดบนเวทีซุปเปอร์เท็นในซีซั่นที่แล้ว
ดีใจ น้องแน็ก
น้องแน็กของเรา
กี่ขวบแล้วลูก
เจ็ดครับ
เจ็ดขวบจะมาเตะพี่เขาไหวไหมเนี่ยพี่เขาเก้าขวบ
ไหวครับ
ให้โอกาสเตะสองครั้ง
ครับ
ดูว่าจะเตะเข้าหรือเปล่าพร้อมนะครับ
ครับ พร้อมครับ
Yeah
เอ้ย
โอ้โห
ถ้ามันได้ทุกอย่าง
จริง
ลูกแรกนะครับน้องแน็ก แดเนียลลูกที่หนึ่ง ไปครับ หลอกนะ
โอ้
นี่ยิงหลอกนะ
หลอกหลอก
มองซ้ายมองซ้าย
ตาหลอก ตาหลอกเลย
แต่ว่าแต่ว่าแดเนียลไม่หลงแดเนียลไม่หลง
มอง
โอ้โหตาหลอกเลยอ่ะ
ลูกที่สองนะครับ
แค้นมันแค้นมันแค้น
โอ้ยนี่มันไม่หลอกเลยมันมองบอลอย่างเดียวแล้วเว้ย
เอ้ ย
ไปครับ หลอกนี่หลอก
หลอกเลย
มีหลอกด้วย มีหลอกด้วย
พี่พี่ส้มครับพี่ส้มพี่ส้ม
หลอกใช่ไหม
พี่ส้มเมื่อกี้ไม่ได้หลอกเมื่อกี้เรียกลื่นครับผม
เจ็บไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่เจ็บนะครับเอาปรบมือหน่อยน้องแน็กครับมา ให้ให้พูดถึงพี่เขาประโยคนึง พี่ดาเนียลเป็นยังไงลูก
เก่งมากครับ
เก่งมากครับมา มาขอบคุณมากครับน้องแน็กครับ
ครับ
มันชมพี่เขาเก่งมาก
คือ คือแน็กเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งมากๆคนนึงเลยนะของพวกเรา
ครับ
ใช่
นะโอ้โห
การทดสอบแดเนียลเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับ
ครับ
ผมมีทีมชาติไทย
เอาอีกแล้ว
ในอนาคต
อีกแล้ว
อีกหนึ่งคนครับ
มาสิ
มาครับเชิญครับ ว่าที่ทีมชาติไทยครับ
นี่
ไอ้ยา
ต้องมาสิไอ้ตัวเนี้ย
น้องพีอัจฉริยะเตะชนคาน ผู้ที่ติดหนึ่งในสิบอัจฉริยะพันจิ๋วจากการโหวตของท่านผู้ชมเมื่อซีซั่นที่แล้ว
ครูครับสวัสดีครับ
อะไรอะไรอะไร
อะคาเดมี่ผมเคยเจอแล้วครับ
เหรอครับ
เคยแข่งแล้วครับ
แล้วเคยยิงกันยัง
ผมผมไม่ได้ไปครับ
คือรู้จักกันมาก่อนเคยเจอกันมาก่อนแต่ไม่เคยเตะด้วยกัน อะคาเดมี่เขาเคยเจอกันมาก่อนแต่ยังไม่เคยเตะด้วยกันวันนี้เจอกันครั้งแรกจับมือหนะครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ย ไม่ชนคานนะไม่เอาชนคาน นี่ ไม่ใช่ชนคานนะเฮ้ย เอาเข้านะ
ท่านคณะกรรมการครับลูกแรกพีกับแดเนียลให้ความเชื่อมั่นฝ่ายใดมากกว่าครับ
ถ้าถามหนูเนี่ยหนูบอกเลยว่าพีเนี่ยน้องพีมันแม่น
ครับ
แม่นคือแม่นคานแต่ถ้าสมมุติว่า <laughs> ต่ำลงมาจากคานหน่อยนึงแล้วด้วยความเร็วและแรง
อ่า ครับ
แดเนียลก็ลำบาก
อ่าเพราะตัวยังไม่สูง
เพราะ อ่ามันมันสูงคานมันสูงครับผม
คือเด็กเด็กยังไม่สูงพอจะรับได้
แต่หนูหนู
อ่
โอ้
ดูจาก
า
เอาแล้วเอาแล้ว
ดู
แดเนียลพร้อม ลูกแรก ไปครับ
เฮ้ย นี่
นี่ไงนี่ไง
อ่า
ขอให้เตะให้เข้าไม่ได้เตะชนคานวันนี้พี่มาโชว์แดเนียลไม่ได้โชว์เราลูก
เออ
คนละเกมคนละเกม
เอาเตะเข้าเอาเตะเข้าเอาเตะเข้านะ มาพร้อม ลูกสองครับ
เอานะเอานะแดเนียล
พร้อม มาครับ
แล้วแต่
อยากบอกแดเนียลว่าประโยคเดียว
ทั้งหล่อทั้งเก่งครับ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องพีครับ ผมมีทีมชาติคนสุดท้ายครับ
ครับ
ว่าที่ทีมชาติคนนี้อาวุธหนักครับ เชิญ คนสุดท้ายครับ
โอ้โห
เออมา
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
เอาเอาเอา
พร้อม
น้องฮอส
ไปครับ
นักเตะผู้ไม่เคยยอมแพ้ที่แม้แต่เจชนาทิพย์ยังต้องยอมรับในฝีมือ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกไหม
ยอมเถอะ
โอ้โหนี่อาวุธหนักครับ
ครับผม อาวุธหนักสูงขึ้นสูงขึ้น
เนื่องจากว่าฮอส โตกว่าเยอะดังนั้นเนี่ยฮอสอย่าเตะเต็มแรง เตะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอลูกนะครับลูกแรกครับ
ทำตัวใหญ่ไว้เดี๋ยวนี้ทำตัวใหญ่ๆไว้ เออ
ลูกที่หนึ่งครับ ไปครับ
เฮ้ย สวยงาม
คราวนี้เพิ่มน้ำหนักได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อม ไปครับ
เฮ้ย
โอ้เจอเข้ามุมเข้าไป
สามเหลี่ยมครับ ขอบคุณมากครับน้องฮอสครับขอบคุณครับขอบคุณมากลูก แต่เนี้ยครับ เราได้เซฟเด็กเก่งซูเปอร์เท็นไปแล้วสามคนแน็กพีฮอสจริงๆอ่ะกรรมการบางคนก็เก่ง แต่เขาอยู่คนละทีมกับเราเดี๋ยวเรารับลูกเขาได้เขาอายเรายังอยากอยากรับลูกเตะใครไหมลูก
พี่โก๊ะตี๋ครับ
อ่า โกเด็กมันท้าทาย
เด็กสมัยนี้มันไม่รู้อะไรซะแล้วเดี๋ยวขอ
เออ เออโก้ครับทำไมไม่ผูกมาจากบ้านครับ
ไม่
ทำไมต้องมาผูกอะไรตรงนี้
แกะใหม่แล้วผูก
ให้รู้ว่าพร้อม อ่า
อ่าอ่าอ่า
ทางคณะกรรมการและกองเชียร์ครับลูกนี้เราคิดว่าใครทำสำเร็จครับพี่โก้หรือเด็กครับ
แดเนียลค่ะ
ไม่มั่นใจในตัวนี้
อย่าให้เสียชื่อแมนยูนะเฮ้ย
พร้อมแดเนียลครับพี่โกครับ ไปครับ
แม่
เออคุณส้มครับ
เมื่อกี้
มันมันเหมือนแบบว่าเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลอ่อนแค่ไหน
ใช่เมื่อกี้ลองวอร์มก่อนว่าเนาะลองก่อน ขอให้ดูได้ไหมล่ะ
ขอ ขอให้บ้านไฟไหม้
เมื่อกี้วอร์ม
เอาวอมวอมวอม
ทำอะไรอ่ะ
อันนั้นอันนั้น
เสกเสกวัว
อันนั้นมนต์ของหลวงพ่ออะไรนะ
ลงของลงของ
หลวงของนะ
พร้อม
โอ้โหโอ้โห
เชิญครับ
พร้อมนะครับ
ท่านผู้ชมครับแดเนียลครับ
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับเด็กเก้าขวบที่ใฝ่ฝันอยากเป็นผู้รักษาประตูคนนี้รู้สึกอย่างไรกับเขาครับแดเนียล
หนูมี passion หนูรักในสิ่งที่หนูทำเราก็มุ่งมั่นมันดีมากๆแล้วก็ครูรักในความอ่อนโยนของหนูมากๆนะลูกสิ่งที่หนูมีต่อโจโจ้มันมันบ่งบอกว่าหนูมีทั้งความเข้มแข็งแล้วก็ความอ่อนโยนซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีของมนุษย์นะลูกครูหวังว่าใครที่ดูเทปนี้อยู่เขาจะติดต่อหนูมาให้หนูได้กอดโจโจ้อีกครั้งนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับ พี่โก้แล้วนะครับผม พี่ว่าไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนในโลกที่จะเซฟได้ทุกลูกนะครับแต่ว่า
ถูกต้อง
ลูกไหนที่เราพลาดช่างมันนะครับเราจะต้องมุ่งมั่นและตั้งใจทำลูกต่อๆไปเพื่อไม่ให้มันเข้าไปตรงตะข่าย
อืม
พี่โก้เป็นกำลังใจหนึ่งในนั้นครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เด็กคนนี้ character จิตใจแววตาแกมาครบหมด มุ่งมั่นเข้าไปไม่มีอะไรไกลเกินฝันเราอยากไปแมนยูเราต้องไปแมนยูให้ได้ครับน้องแดเนียลสุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
ความฝัน จริงๆอยากเจอโจโจ้แต่รู้ว่าเป็นไปได้ยากนะครับความฝันก็คือคิดถึงคุณแม่รักคุณแม่อยากให้คุณแม่สุขภาพดีอยากให้รองเท้าคุณแม่เพื่อใช้ในการวิ่ง ทั้งสามท่านครับ
พวกเราให้
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
รองเท้าให้คุณแม่นะลูกนะ รองเท้าของคุณแม่นะครับส่วนถุงมือเนี่ยลูก ไม่ให้หนูไม่ได้เลยเพราะมันจะทำให้หนูเก่งขึ้นได้ฝึกซ้อมมากขึ้นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าถุงมือเนี่ยครับมันจะต้องเปลี่ยนบ่อยมากทุก สามสี่ เดือนให้กรรมการดูทุกมันฉีกแล้ว
ไหนไหนหันทางนี้สิลูกเออ
ให้กรรมการดูเนี่ย
อ๋อมันไขนี้
ถุงมือมีสองใบลูก คู่หนึ่งเนี่ยมันเป็นถุงมือที่แดเนียลใช้ได้เลย แต่ว่าคู่นี้คือถุงมือที่เดวิด เดเคอาใช้ครับที่สำคัญนะครับมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันปักชื่อแดเนียลครับ
อ๋อ
สองคู่นี้เป็นของแดเนียลและรองเท้าคู่นี้เป็นของคุณแม่มอบให้ลูกจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
อยากจะบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านที่มีโจโจ้อยู่ว่าไงลูก
ถ้าใครเห็นโจโจ้โทรมาหาได้ครับ ผมจะได้เห็นโจโจ้สักครั้งครับ ขอบคุณครับ
เด็กคนนี้เขาขายสุนัขไปที่ฟาร์มที่นครปฐมซึ่งคุณพ่อทำเบอร์หายครับถ้ามีโอกาสเขาเขาอยากพบโจโจ้อีกสักครั้งหนึ่งเห็นคลิปก็ยังดีนะลูกนะเห็นคลิปก็ยังดีนะครับติดต่อมาที่ซูเปอร์เท็นนะครับจะขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ภูมิใจในแดเนียลมากนะลูกนะฝึกฝนต่อไปเพื่ออนาคตข้างหน้าผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะลูกนะน้องแดเนียลครับ
ครับ
เป็นเด็กที่มุ่งมั่นมากนะ เป็นเด็กที่มุ่งมั่นมาก
หนู
แววตาเขาอะ
หนูเข้าใจความรู้สึกเขาเลยนะ
อืม
อ่าเรื่องโจโจ้อะเพราะหนูเคยหนูเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ถ้าใครเลี้ยงหมาตัวนี้อยู่ก็ติดต่อมาทางซูเปอร์เทนก็ได้นะอยากให้เขาเจอสักครั้งหนึ่ง
อืม หวังว่า
Wow, thank you. Is it for me? Thank you. Good job. You did so good, yeah?
เก่งมากเลยเนี่ย
Mommy's so proud of you.
เก่งมาก